วัสดีครับ อันนี้คือการเขียนวงจร Plugging นะครับ อันนี้คือ symbol นะครับ มอเตอร์ ซี ซี ดับเบิลยู
จับกล้องมาเพื่อน
หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะครับ มอเตอร์ ซี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะครับ สวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู ศูนย์จุดศูนย์สองนะครับ สวิตช์ ซี ดับเบิลยู ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะครับ สวิตช์หยุดก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เขียน ที่ไปติดต่อนะครับ สวิตช์ ซี ดับเบิลยู สวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู มอเตอร์ ซี ซี ดับเบิลยู สวิตช์หยุดนะครับ ก็มอเตอร์ ซี ดับเบิลยู แล้วก็มอเตอร์ ซี ดับเบิลยู นะครับ สวิตช์ ซี ซี ดับเบิลยู สวิตช์ ซี ดับเบิลยู มอเตอร์ ซี ดับเบิลยู อันนี้ก็สวิตช์หยุดนะครับ อันนี้ก็มอเตอร์ ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ อันนี้ก็มอเตอร์ ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ นี่คือการเขียนวงจร Plugging นะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาต่อวงจร Plugging นะครับ เออ Y ศูนย์เข้า หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะครับ ไป Y หนึ่งเข้า หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะครับ ต่อไป x สิบเข้า ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ
นี่ยังไม่ เก่งจริงอะไร ก็มึงคิดว่าเนี้ย อ้าวพี่ ไม่เสียงไม่เสียง
ก็ต่อไป x เจ็ดเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ
ไม่รู้ได้กินไปดู แล้วเป็นมาเหี้ยอีกวะ
ไป x หกเข้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
ไอ้ นายที่ของ
ขอบคุณครับ